สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปนะครับสำหรับในที่ในปกสลากเผื่อบางท่านพลาดในสูตรไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในปกพยัญชนะนะครับ หรือจะเป็นในปกที่ดูในปกสลากนี่แหละนะครับเนาะอ่ะนะครับก็จะมาดูเปรียบเทียบกันกับในสูตรที่สูตรเก่านะครับงวดที่แล้วก็เข้าเข้าในสูตรนี้นะครับ แล้วก็เข้าในสูตรสูตรสามตัวอ่าสี่เก้าเก้าเนี่ยเข้าสองสูตรนะสูตรนี้สี่เก้าไปตัดสองตัวนะครับนี่แหละของงวดที่แล้วก็จะจับ นะครับในสูตรปกสลากนี่แหละมาจับชนกันกับในสูตรเก่านะครับในงวดที่แล้วนี่แหละ ที่ในปกสลากนะครับเห็นศูนย์หกอ่ะก็มีอยู่ในสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับก็เห็นในปกสลากก็ตรงตรงตรงรูปนะครับข้างหน้าเนาะเออเนี่ยแหละเนี่ยเลขหกหรือเลขเก้าแหละตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลขศูนย์เนาะอยู่ใกล้ๆนกนะครับมันก็พอจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับในแต่ละงวดนะอะไรที่มันสะดุดสะดุดตานะครับในปกสลากมันก็จะเป็นน่าจะเป็นในเลขเด็ดนะครับเนาะอ่ะในงวดนี้นะครับใครถูกใจก็ลองนำไปจับกันอีกนะครับตามดวงเลยนะครับงวดที่แล้วบางท่านก็ไม่เห็นไม่เจอคลิปนะครับก็ไม่ถูกนะครับเนาะเออนะฮะตามดวงตามดวงนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกในตัวไหนก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเรามาดูในปกสลากนะครับซึ่งในปกสลากที่ผมลงให้ไปนะครับในก่อนหน้านี้นะครับก็จะส่องดูในปกสลากนี่แหละนะครับเนาะส่องดูในปกสลากนะในปกสลากก็พอจะมีจุดสังเกตนะโดยเฉพาะในจุดตรงนี้แหละนะครับเนี่ย เนี่ย ในตรงนี้นะอืม เนี่ย เป็นตัว x นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในที่ในห้าเนาะอ่าห้าก็ได้ นะครับห้านั่นแหละนะผมว่านะ แต่ก็ เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังนี่ก็จะเป็นเจ็ดเนี่ยห้าเนี่ย x ก็เป็นแปดไหมนะครับนั่นแหละแปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด นะครับซึ่งก็ผมก็ลงคลิปให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นในตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นี่ ก็เนี่ยจะตรงกันกับเลขดังนั่นแหละนะครับเนาะ นี่เก้าสอง เก้าสองถึงหกสอง นะครับอืมก็ลองลองนำไปลุ้นกันนะครับหรือจะเป็นในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในที่ ในตรงจำนวนนี่แหละนะครับแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะมีห้า ตรงข้างล่างนะครับตรงข้างล่างก็จะมีหนึ่ง สอง สามเนาะอ่ะสามเนี่ยห้า สามเนี่ย นี่แหละในงวดที่แล้วในในคลิปที่แล้วนะที่ผมลงให้ไป เนี่ย ก็ดูเอาคร่าวๆนะครับเนาะสรุปนะนะครับก็ที่ผมเขียนให้นะครับก็จะมีในที่ ในหก หก สองนะครับหก หก สองหรือเก้า สองเนาะอ่านะครับแล้วก็หก สาม หกสาม หรือ เก้าสาม นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ใน เจ็ดสาม สามตัวเมื่อกี้นะครับ แปดห้าเจ็ด นี่แหละ หรือจะเป็นในตรงนี้นี่มันสะดุดตาตรงนี้อ่าเป็นสองไหมนะครับหรือเป็นสอง สองศูนย์ไหมนะครับหรือจะเป็นในที่ในสอง สองสามอ่ะนี่แหละนะครับในปกสลาก แค่นี้นะครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับในสูตรเนาะ เนี่ยถ้ามาดูในสูตรนะมันก็พอจะมีตัวเลขนะครับที่ชนในสูตรนะที่ในปกสลาก ก็จะเป็นในที่ในสูตรอ่า งวดที่แล้วปกสลาก ที่เห็นหน้าปกเห็นเป็นหกศูนย์ หกศูนย์มาชนในสูตรล่างเดินดี หกศูนย์ งวดนี้นะครับสูตรล่างเดินดีในปกสลากมีไหม สูตรล่างเดินดีในปกสลากอ่ามีสองเก้ามีสองศูนย์ นะครับนี่สองเก้า สองศูนย์เนี่ยอยู่ในปกสลากนะเผื่อจะโชคดีเผื่อจะถูกเหมือนในงวดที่แล้วนะครับที่ปกสลากกับสูตรเนี้ยที่มันให้มาตรงกันนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปจับนะครับนำไปติดไว้แล้วก็พอจะมีในสูตรอยู่นะนะครับก็มีตัวไหนบ้างนะครับเจ็ด นี่ไงครับ แปดเจ็ดห้าเนี่ยอาจจะติดสามตัวไปก็ได้นะครับ เนี่ยแปดห้าเจ็ดเนี่ยเห็นอยู่ในตรงนี้แหละ นะครับ เนาะไม่รู้ว่าคิดเห็นยังไงนะครับผมว่าอืมเนาะ น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับ ห้า เจ็ดเนี่ย หรือเป็นห้าห้าก็ได้เนี่ยอ่าหรือเป็นห้าสองอ่านะครับหลายตัวอีกแล้ว <laughs> เนี่ยข้างหน้าเป็นตัว x เนาะเออ x เป็นเจ็ดหรือเปล่าเนาะตัว x x เจ็ด เจ็ดนะ คิดว่าเป็นแปดหรือเปล่านะแปดห้า แปดห้าเจ็ดเนี่ย ก็พอดีเลยนะครับมาอยู่ในชุดสามตัวนะครับสูตรนี้ก็ลงเป็น สองสาม ปีแล้วนะครับสูตรนี้นะ แต่ช่วงหลังๆนี่ตัดสองตัวไม่ค่อยเข้าเลยสูตรนี้นะครับอาจจะเป็นงวดนี้แหละนะที่ตัดสองตัวเข้านะครับนะลองติดสามตัวไว้นะครับเจ็ด แปด ห้า ห้า แปด เจ็ดนะก็ลองนำไปสลับกันดูแล้วกันนะครับ อืมเนาะอ่าบางทีมันอาจจะออกมาก็ได้นะครับแล้วมันก็มาชนกันนะครับกับในสูตรปกพยัญชนะนะครับ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีนะครับสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดเลย เนี่ย เจ็ดห้าแปดห้าเนี่ย เจ็ดห้าแปดห้าเนี่ย นี่นะครับ เออน่าลุ้นไหมนะครับผมว่ามีแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่มีในตัวเจาะตรงนี้อย่างน้อยๆผมว่ามีเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดแน่นอนนะครับ ในงวดนี้ผมว่ามีหก เจ็ด แปดซึ่งย้อนไปในอังคารนะครับอังคารที่ออกนะครับ สอง สองพฤษภานะครับวันที่สองนะสถิติก็คือ ตั้งแต่ในปีสี่สองนะครับมีสี่หก สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเก้า หกสาม หกหก เท่าที่ดูนะครับมีแน่นอนแหละเด่นเจ็ด แปด เก้าเลยเนี่ยปีสี่ส มีนะครับหวยวันอังคารนะมีแปดนะครับมีเก้ามีเก้ามีเจ็ดมีแปดมีแปดมีแปดอ่ะหลังๆแปดกับเก้าเนาะหลังๆตั้งแต่ในปีห้าหกมานะครับมีแปดมีแปดมีแปด สามปีติดเลยนะครับปีห้าหกปีห้าเก้าปีหกสามมีแปด สามปีติดนะครับสถิติที่ออกมานี่แหละครับ แต่จะออกมาแปดหกนี่มาสองรอบเลยนะครับแปดหกหกแปดนี่ อืมอ่ะใครชอบแปดหกหกแปดก็ลองนำไปติดไว้แล้วกันนะครับนี่แหละ มันซ้ำกันมีแค่แปดหกนะครับหรือในงวดนี้มันจะออกที่ยังไม่เคยออกนะครับตัวไหนนะครับสมาชิกก็นำไปจับ นี่ครับเนี่ยมีอีกแล้วนะครับ เลขนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่เด้อเอาเอาเอาใครชอบก็นำไปจับนะครับนำไปติดไว้แล้วกันนะก็อาจจะลองมาจับมาชนกันนะครับกับหวยวันอังคารกับในปกพยัญชนะ นี่ งวดที่แล้วนะครับปกนะก็ เจ็ดหนึ่ง ล่างเก้าเก้า ล่างส่วนมากจะมาล่างเจ็ดสาม ก็คือนำพยัญชนะข้างหน้า นะครับข้างหน้าเนาะแล้วก็จะเป็นพยัญชนะนะครับ ตัวรองสุดท้ายอ่าข้างหน้าแล้วก็ตัวรองสุดท้ายจับมาเพิ่มแต้มลดแต้มนี่แหละนะครับก็จะได้นะครับในที่ในแต่ละชุดเนี่ยนะครับเนี่ยแปดศูนย์เนี่ย เก้าสองเนี่ย อันนี้หนึ่งเก้าอ่ะก็ตรงๆจับไปตรงๆนะครับมีงวดนี้แหละนะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยที่ไปเข้าบนนะครับหนึ่งเก้าตรงๆอันนี้ก็เก้าสองมาล่างแปดศูนย์มาแปดศูนย์ตรงห้าห้าไม่ต้องกลับแล้วเลขออกแบบนี้เจ็ดสามนะครับผลล่างเก้าเก้าอ่ะนี่แหละนะครับเนี่ย เนาะแต่มันก็เนาะหรือว่าจะเบิ้ลเนี่ยนะครับ มาห้าห้าเว้นมางวดหนึ่งที่ไม่เบิ้ลมาเก้าเก้าเว้นมางวดหนึ่งนะครับที่ไม่เบิ้ลงวดนี้จะเป็นหกหกหรือเปล่า ผมว่า ลองลองติดไว้นะครับลองลองติดไว้พอได้ลุ้นนะไม่แน่นะครับออกมาโอ้ยแต่ใครสื่อน้ำซานะครับถ้าหกหกมาล่างนี่ก็ก็ก็ได้นะครับแต่สูตรนี้มันก็หลุดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับในหลักสิบนะครับ เนี่ย เอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับสูตรแรกในดับหน่วยนะครับ ก็ไม่มีเก้าเนาะเนี่ยถ้าถ้าถ้าชุดนี้มาล่างซื้อไปตรงๆเลยนะครับซื้อไปตรงๆเจ็ดห้าได้ไหมห้าก็อาจจะหลุดก็ได้นะครับมันสูตรมันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนะครับหลักสิบหลักหน่วยเอาอยู่หลายงวดงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้หรือห้าอาจจะไม่มานะครับห้าอาจจะไปในหลักสิบก็ได้เนี่ย ก็ลองนำไปจับกันดูนะนะครับถ้าห้าหน่วยหกอ่าปลอดภัยหก หกปลอดภัยสี่ก็ ดับ นะครับถ้าถ้าสูตรนี้จะมาก็คือถ้ามีโอกาสไปได้มากมากที่สุดนะครับก็จะเป็นในที่ในนี่แหละ สามคู่นี้นะครับเนี่ย เนี่ยสามคู่นี้ เพราะว่า อ่าแปดหกได้ไหมแปดหกก็แปดติดดับอีกแหละอ่ะก็ได้นะครับเจ็ดเจ็ดได้นะครับหกหกก็ได้นะเนี่ย เนี่ยมันอาจจะมาเป็นรอบที่สามก็ได้นะครับหวยออกวันอังคาร
ต่อไปนี้เป็นผลการค้นหาอันดับแรกแรกนะ
เอาไปค้นหาอะไรอีก นี่นะครับ อ่าสิริจะใบหวยหรือเปล่าเนี่ยนั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นครั้งที่สามก็ได้นะเลขนี้แปดหกหกแปด ผมว่ามีในนี้แน่นอนนะครับเนาะอ่าตามสูตรนะครับเนาะแต่ก็สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปในปกสลากนะครับในงวดนี้ก็ตามนี้เลยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆต่อเนื่องแล้วกันนะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ